วิธีการใช้ชุดตรวจโควิดแบบตรวจหาแอนติเจนด้วยตนเองจากสารคัดหลั่งในโพรงจมูก โดยอุปกรณ์ภายในกล่องมีดังนี้ คู่มือวิธีการใช้ชุดตรวจโควิด ตลับทดสอบ ก้านเก็บตัวอย่าง หลอดน้ำยาสกัดเชื้อ และถุงขยะติดเชื้อ กรุณาตรวจสอบวันหมดอายุ ข้อสำคัญควรอ่านและศึกษาคู่มือการใช้งานชุดตรวจโควิดอย่างเคร่งครัด ก่อนเริ่มทำการทดสอบ ให้เตรียมนาฬิกาจับเวลา และถุงมือ รวมถึงทำความสะอาดบริเวณพื้นที่ที่ทำการทดสอบ ล้างมือให้สะอาด ด้วยสบู่ หรือแอลกอฮอล์ และเช็ดให้แห้ง ก่อนเริ่มทำการทดสอบทุกครั้ง วิธีการตรวจ นำหลอดน้ำยาสกัดเชื้อออกจากถุงซิปและวางเตรียมไว้ นำก้านเก็บตัวอย่างออกจากถุงบรรจุภัณฑ์โดยไม่สัมผัสส่วนของสำลี สอดก้านเก็บตัวอย่างที่โพรงจมูกทีละข้าง ให้มีความลึก 1.5 เซนติเมตร หมุนเบาๆ 4-6 รอบ หรืออย่างน้อย 15 วินาที จากนั้นเปลี่ยนข้างและทำซ้ำแบบเดียวกัน เปิดฝาสีม่วงออก นำก้านเก็บตัวอย่างแช่ไว้ 15 วินาที และหมุนก้านเก็บตัวอย่างหลายๆ ครั้ง จากนั้นบีบด้านข้างของหลอดจำนวน 3 ครั้ง ขณะนำก้านเก็บตัวอย่างออก ให้บีบด้านข้างหลอดเพื่อดึงของเหลวออกจากก้านเก็บตัวอย่างให้ได้มากที่สุด ปิดฝาสีม่วงที่หลอดสกัดน้ำยา ฉีกถุงตลับทดสอบออกและวางในพื้นที่เรียบเสมอกัน หมุนจุกปลายหลอดน้ำยาสกัดเชื้อออก คว่ำหลอดน้ำยาสกัดเชื้อ และหยดในหลุม S จำนวน 4 หยด จับเวลาอ่านผลภายใน 15 นาที โดยห้ามอ่านผลเกินกว่า 30 นาที เพราะถือว่าผลจะไม่สามารถเชื่อถือได้ วิธีการอ่านผล จะมีตำแหน่งแถบสีอ่านผล โดยระบุที่ตัวอักษร C และ T กรณีมีแถบสีแดงหรือสีชมพูเข้ม ปรากฏขึ้นทั้งสองเส้นในตำแหน่ง C และ T ไม่ว่าจะสีเข้มหรือจางในตลับทดสอบ แสดงผลเป็นบวก หรือ Positive แปลว่าพบเชื้อ กรณีมีแถบสีแดงหรือสีชมพูเข้ม ปรากฏขึ้นเพียงหนึ่งเส้นในตำแหน่ง C แสดงผลเป็นลบ หรือ Negative แปลว่าไม่พบเชื้อ กรณีไม่ปรากฏเส้นแถบสีในตำแหน่งใดๆ หรือปรากฏในตำแหน่งตัวอักษร T เพียงตำแหน่งเดียว แสดงว่าไม่สามารถแปลผลได้ คำแนะนำกรณีทดสอบแล้วได้ผลเป็นบวก แนะนำให้ทำการทดสอบ RT-PCR ซ้ำ เพื่อยืนยันผลอีกครั้ง เนื่องจากชุดตรวจ Antigen Test Kit เป็นการคัดกรองเบื้องต้นเท่านั้น และควรดำเนินการติดต่อหน่วยงานบริการใกล้บ้าน เช่น ศูนย์บริการสาธารณสุข หรือสถานพยาบาลเป็นต้น เพื่อทำการประเมินอาการและดำเนินการรักษาต่อไป กรณีทดสอบแล้วได้ผลเป็นลบ ไม่พบเชื้อหรือปริมาณเชื้อไวรัสต่ำ 1. เพิ่งติดเชื้อในระยะแรก ร่างกายจึงยังมีปริมาณเชื้อไวรัสต่ำ 2. การเก็บสิ่งส่งตรวจไม่ถูกต้อง 3. ปฏิบัติตามขั้นตอนวิธีทดสอบไม่ถูกต้อง เช่น ไม่อ่านผลในช่วงเวลาที่กำหนด ปริมาณตัวอย่างที่หยดไม่เป็นไปตามที่กำหนด หากเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงหรือมีอาการเล็กน้อย ให้ตรวจซ้ำ 3-5 วันถัดมา ระหว่างนี้ให้แยกกักตัว หากมีอาการรุนแรง ควรไปสถานพยาบาลเพื่อตรวจหาเชื้อด้วยวิธีมาตรฐานซ้ำอีกครั้ง กรณีผลการทดสอบไม่สามารถแปลผลได้ ผลดังกล่าวอาจเกิดจากการไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนการทดสอบที่แนะนำ หรือผิดพลาดในการปฏิบัติ ควรทำการทดสอบซ้ำ หลังจากทำการทดสอบ สามารถทำลายของเสียหรือสารอันตราย โดยการเติมน้ำยาล้างจาน หรือผงซักฟอกลงในหลอดน้ำยาสกัดเชื้อ และนำอุปกรณ์ทดสอบทั้งหมดบรรจุลงถุงขยะติดเชื้อ ทิ้งลงถังขยะ หากในบริเวณที่ท่านทำการทดสอบ มีขยะสีแดง ให้ทิ้งชุดตรวจลงถังขยะสีแดง และไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ อย่าลืมล้างมือให้สะอาดทุกครั้งหลังการทดสอบนะคะ